Inflation เนี่ยเราเห็นเลยนะ 4.9% in April นะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณทำให้เฟดเนี่ยดูเหมือนจะ หยุดการขึ้นดอกเบี้ยได้ไหมนะครับ โดย CNBC แล้วก็ Bloomberg ก็พาดหัวข่าวไปในทิศทางเดียวกัน แต่ Bloomberg เนี่ยมีการพูดถึงนะว่า US inflation show sign นะครับ เงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ย ส่งสัญญาณครับว่า moderating ก็คือแบบ moderate ละไม่ขึ้นละนะ moderate คือประคับประคองระดับละ แล้วก็ giving Fed the room to pause นะครับทำให้มี เหตุผลสำหรับเฟดแล้วกันนะ มีพื้นที่สำหรับเฟดที่จะหยุดขึ้นดอกเบี้ยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ Bloomberg ประมาณการไว้นะครับ ก็ใกล้เคียงกับที่เราประเมินกันแล้วแหละนะ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ เพราะเราก็เกาะติดสถานการณ์มาโดยตลอดนะ ตอนนี้แทบจะอัปเดต นาทีต่อนาทีอยู่แล้วนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย Bloomberg ก็มีการวิเคราะห์แบบที่เราวิเคราะห์เหมือนกันเดะแต่ว่าก็มีการฟันธงตอนจบว่าสุดท้ายแล้วต้องไปรอคุณเจโรมครับว่าดู Data ครั้งต่อไปแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้า Data ครั้งต่อไปบอกว่าดี มันก็จะมีโอกาสที่จะหยุดขึ้นดอกเบี้ยได้แล้วจริง ๆ นะครับ เรามาดูรายงานนิดนึงนะ according to new data นะครับ from Fed นะฮะในนี้ต่อจากเรื่องเงินเฟ้อเมื่อตะกี้นี้นะครับ credit นะครับ increased by 17.6 billion in March นะครับ the last month increase ก็ต้องบอกว่า เงินเฟ้อ อันนี้เป็นรายงานเพิ่มเติมจากเงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อที่เราเห็นเนี่ยมีการลดลงก็จริงนะครับ หมายถึงว่าราคาข้าวของถูกลงนิดนึงนะครับ ต่ำลงนิดนึง ในการที่บอกว่าเงินเฟ้อมันลดลงเนี่ยแสดงว่ามันต่ำลงนิดนึง ไอ้ต่ำลงนิดนึงเนี่ยในสภาวะความเป็นจริงจะรู้สึกได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ ยังรู้สึกข้าวของแพงอยู่เลยนะครับ เงินเฟ้อมันไม่ได้ลงอย่างที่ตัว indicator มันบอกอะไรแบบนั้นหรอกนะครับ มันไม่ได้ลง real time ขนาดนั้น มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นการคำนวณเฉยๆนะครับ แต่ท่ามกลางเงินเฟ้อที่ดูเหมือนว่าจะลงนะครับ รายงานฉบับนี้น่าสนใจครับ ยอดหนี้บัตรเครดิตของคนอเมริกัน นะฮะ ล่าสุดนะฮะ ตอนนี้ทะลุ across 1 trillion แล้วนะครับ for the first ever this year. Oh my god นะฮะ 1 trillion นะฮะ ย้ำ 1 trillion โหโคตรเยอะนะฮะ โคตรเยอะนะ billion เนี่ยพันล้าน ถูกไหม billion เนี่ยพันล้าน ก็อี trillion นี่ก็ล้านล้านเนี่ย <laughs> มันโหดจังนะฮะ ก็ หมื่นหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านอะล้านล้านนะฮะ ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับfirst time of the year งั้นแสดงให้เห็นถึงอะไรครับในนี้มีการเขียนเอาไว้ด้วย meanwhile ในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนว่าจะค่อยๆประคองตัวลงได้เนี่ย แต่ว่าUS นะ US credit card นะฮะหนี้จากบัตรเครดิตของคนอเมริกันเนี่ยกลับสูงขึ้น งั้นตีความได้ว่าตอนนี้เนี่ย คนอเมริกันกำลังใช้บัตรเครดิตสู้เงินเฟ้ออยู่นะ งงว่าบัตรเครดิต fight inflation บัตรเครดิตสู้เงินเฟ้อก็หมายความว่าไอ้ที่ใช้จ่ายอยู่เนี่ยเอาบัตรเครดิตรูดไปก่อน <laughs> ไม่ได้มีตังค์ ไม่ได้มีตังค์นะฮะ เงินที่มันยังเฟ้ออยู่เหมือนใช้จ่ายดีใช่ไหมใช่ใช้เงินอนาคตนะ <laughs> ไม่ได้ใช้เงินปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับหนี้ภาคครัวเรือนก็เหมือนจะพุ่งตัวสูงขึ้นหนี้ ของประเทศก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเงินเฟ้อก็สูงอีกนะก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่กราฟก็ เด้งขึ้นแล้วก็เด้งลงกลับมาที่เดิมให้มันได้อย่างนี้สิ